ในคลิปนี้คุณจะได้พบกับรถ 1 คันที่จ่ายเพียงแค่ 400,000 กว่าบาท แต่ออปชั่นที่เขาให้มาโคตรคุ้ม รถก็มือเดียวหลังคา panoramic sunroof ภายในเบาะหนัง มีการสั่งงานด้วยเสียงหรือ voice command ที่สำคัญ คันนี้ติดออปชั่นประตูหลังไฟฟ้าเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผมเอก 59 Auto ครับ ในคลิปนี้มาเจอกับผมอีกครั้ง พร้อมกับรถสวยๆ แบบนี้มาฝาก ตัวนี้เป็น MG ZS ตัว 1.5X ปี 2019 ครับ ไมล์เนี่ย 20,000 กว่าโลเท่านั้นเอง รถสวยมือเดียวเช็คศูนย์ตลอด ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาสำหรับคันนี้ราคาเนี่ยตั้งขายอยู่เพียงแค่ 485,000 บาท ผ่อนสบายๆ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง เงินเดือนเริ่มต้น 20,000 ก็สามารถเป็นเจ้าของเจ้าคันนี้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของตัวรายละเอียดกันเลยดีกว่า ออปชั่นแน่น ๆ มีอะไรกันบ้างนะครับ ไล่มาตั้งแต่ตัวด้านหน้ากันก่อนเนาะ ด้านหน้าครับ ตัวนี้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ เป็นเลน HID แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light อยู่ในโคมเดียวกันแล้ว ด้านหน้ากระจังหน้าขนาดใหญ่นะ บ่งบอกความเป็น MG รถสัญชาติอังกฤษอย่างชัดเจนนะครับ กระจังหน้าเป็นลายตะข่ายสวยๆ แบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างมีไฟ fog lamp นะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวชายด้านล่างเสริมเข้ามาอีกชิ้นหนึ่งทำให้ตัวด้านหน้าเนี่ยรถดูเต็มมากยิ่งขึ้นแล้วก็ดูสปอร์ตมากๆนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนอื่นกันต่อไปครับ เรามาดูด้านข้างกันบ้างนะ ตัวนี้อย่างที่ผมบอกคือไอตัว MG ZS เนี่ยมันเป็นรถใน รถประเภท crossover หรือว่า SUV ขนาด B segment นะขนาดกลาง เพราะฉะนั้น ตัวถังเนี่ยใหญ่นั่งสบายนะครับ มีออปชันอะไรบ้างมาไล่เรียงกันเลยดีกว่านะ ล้อเดิมติดรถเป็นสีดำปัดเงาขนาด 17 นิ้ว พร้อมยางโยโกนะปี 19 นะ เพราะฉะนั้นดอกยางยังเยอะใช้งานได้อีกยาวนะครับ แล้วก็กระจกมองข้างที่เป็นแบบสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวในตัวนะครับกุญแจเป็นแบบรีโมทมีมาให้แล้วนะ ด้านบนมี rack หลังคาตัวนี้อย่างที่ผมบอกคือตัวท็อปสุดหลังคา panoramic sunroof เป็นหลังคาแก้วทั้งบานเลยนะครับอ่ะมาดูด้านหลังกันบ้าง ตัวนี้ที่พิเศษเลยนะ เจ้าของเดิมเนี่ยไปติดประตูหลังไฟฟ้ามาจากโรงงานจากศูนย์เลยนะ ราคามูลค่าเนี่ยเกือบ 20,000 เลยทีเดียว แต่ก่อนอื่นมาดูอุปกรณ์ติดรถของเจ้าคันนี้กันก่อนดีกว่านะครับ ไล่มาตั้งแต่ด้านบน มีเสาอากาศที่เป็นแบบ shark fin ไฟเบรกดวงที่ 3 ไล่ฝ้าการประดมผุดหลังมีมาให้ครบเลยนะครับ ไล่ลงมาด้านล่างมีตัวกล้องหลังพร้อมกับเซ็นเซอร์มาให้ มีตัว diffuser มาให้ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ไฟท้ายของเขาออกแบบมาสวยเป็นแบบ LED tube นะ รถสไตล์ของรถยุโรปเลย ราคาแพงดูสวยๆนะครับ แผงทับทิมด้านล่างมีมาให้เรียบร้อยครบหมดแล้วนะครับอ่ะมาถึงออปชันพิเศษก็คือประตูหลังไฟฟ้าตัวนี้นะครับสั่งการใช้งานผ่านตัวรีโมทนะครับ หรือว่ากดที่ตัวแบรนด์มันก็จะขึ้นมาแบบอัตโนมัติ ที่สำคัญตัวนี้มีฟังก์ชันของ Kick Sensor มาให้ด้วยนะ พิเศษจริงๆ มาดูภายในของตัวรถคันนี้กันบ้างนะครับเบาะแถว 2 พับเรียบลงไปได้นะ แยก 10 แยกเป็น 40 60 นะ เพิ่มฟังก์ชันการใช้งาน มาดูกันที่สภาพรถคันนี้ผมบอกได้เลยว่าสวยเดิมโรงงานน็อตไม่มีขยับนะครับของเดิมๆกิ๊บๆเลยนะครับ สวยจริงๆสำหรับตัวนี้นอกจากออปชันที่ได้ไปแล้วก็สภาพรถกิ๊บๆแบบนี้แล้วเดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านอื่นของตัวรถกันเลยดีกว่ามาครับ เราดูภายในห้องเครื่องสำหรับเจ้า MG คันนี้กันบ้างนะครับก็ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับพิกัด 1.5 ลิตรความจุกระบอกสูบอยู่ที่ 1,498 ซีซีนะครับก็ประหยัดน้ำมันแน่นอนเพราะว่าทำงานร่วมกับชุด เกียร์ที่เป็นเกียร์อัตโนมัติ 4 สปีดนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบ 16 วาล์วเนาะแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 114 แรงม้านะครับนี่คือสเปคคร่าวๆเบื้องต้นนะครับว่ากันด้วยสภาพตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาเพราะฉะนั้นน็อตไม่มีขยับครับสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบรถเดิมโรงงานนะครับแล้วก็ใช้งานมาน้อยปีใหม่เพราะฉะนั้นระบบเกียร์ช่วงล่างไฟฟ้าต่างๆเกี่ยวกับตัวรถเนี่ยพร้อมใช้งานสุดๆเลยสำหรับตัวนี้ครับ เข้ามาดูในส่วนตัวภายในกันบ้างนะสำหรับตัวนี้อย่างที่ผมบอกคือคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเพราะว่าออปชั่นเขาเต็มเต็มจริงมีอะไรบ้างมาไล่เรียงเลยดีกว่า ไล่มาตั้งแต่ตัวกุญแจเป็นแบบ push start นะครับตัวเบาะเป็นเบาะหนังนะเนื้อสัมผัสดีแล้วก็ cutting สวยดีนะครับเป็นการสลับระหว่างสีน้ำตาลอ่อนๆกับสีน้ำตาลเข้มนะตัวเนื้อสัมผัสดีแล้วก็ที่สำคัญนั่งสบายมากนะครับสภาพเบาะโดยรวมเนี่ย 90% มีให้เห็นเลยเพราะว่าไม่มีรอยย่นไม่มีรอยยับเลยปีกไม่ล้มเลยนะครับใช้งานมาน้อย มาไล่เรียงออปชั่นหลักๆเลยดีกว่านะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับแล้วก็หุ้มหนังนะเนื้อสัมผัสดีจับกระชับมือดีนะครับแล้วก็เป็นแบบ D-cut นะท้ายตัดนั่นเองนะครับเป็นแบบ3ก้านนะครับตัวนี้มี cruise control มาให้แล้วก็อย่างที่บอกคือเป็นตัว multifunction ให้มาอย่างครบเลยนะครับ มาดูที่แผงเรือนไมล์แผงเรือนไมล์เป็นแบบวงกลม2วงซ้ายขวานะเป็นแบบวัดรอบด้านขวาแล้วก็วัดความเร็วด้านซ้ายนะครับตรงกลางเนี่ยเป็นหน้าจอ MID ที่แสดงค่าการทำงานต่างๆเกี่ยวกับของตัวรถเนี่ยแบบเรียลไทม์นะครับสำหรับไมล์ตัวนี้อยู่ 26,000 กว่าโลเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นใช้งานมาน้อยนะครับ มาดูที่ตัวแผงคอนโซลด้านหน้านะครับของเขามี บุวัสดุนุ่ม ผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรเหมือนกันนะแต่ว่า ออกแบบมาสวยด้านบนแบบสีน้ำตาลอ่อนตัดกับตัวสีเงินเมทัลลิกนะครับแล้วก็ด้านล่างมีการเล่นลายคาร์บอนเคฟลาเสริมเข้ามาด้วยนะตัวนี้ ทำให้ตัวด้านหน้าเนี่ยดูหรูหรามากๆนะครับด้านบนก็เป็น ช่องแอร์2ช่องเนาะซ้ายขวาก็เป็นแบบวงกลม2ช่องนี่ดูสปอร์ตนะครับมาที่หน้าจอเขาให้มาหน้าจอขนาด8นิ้วเป็นหน้าจอ touch screen นะตัวนี้มี navigator มาให้มีกล้องหลังมาให้นะครับสั่งการใช้งานด้วยเสียงหรือว่า voice command ด้วยนะครับแล้วก็ออปชันพิเศษตัวนี้คือเราสามารถสั่งการ ทำงานของตัวรถเนี่ยผ่านเสียงนี่ไม่ว่าจะเป็นการเปิดแอร์สตาร์ทเปิด หลังคา sunroof นี่มีมาให้ครบเลย ตัวนี้อย่างที่หลายๆคนชอบนะครับ ไล่ลงมาด้านล่าง ให้แอร์เป็นแบบออโต้มาตัวนี้นะครับ แล้วก็พอร์ตเชื่อมต่อเนี่ยอยู่ในช่องด้านล่างนะเป็นพอร์ต USB มาให้นะครับ กระเถิบมาด้านล่างนะครับ ฝาตรงที่ครอบเกียร์เนี่ยของเขามีการเล่นลายนะลายคาร์บอนเคฟลาสลับกับสีเงิน มันเงานะปัดมันเงาก็ดูสวยดีนะครับ มีช่องวางแก้วน้ำมาให้เบรกมือนะครับ มีมาให้ครบเลย ระบบความปลอดภัยในคันนี้ให้ถุงลมมาด้วยกันถึง 6 ลูกเลยนะครับ นี่ไม่นับรวมระบบความปลอดภัยต่างๆ เกี่ยวกับตัวรถที่เขาให้มาแบบ ออปชั่นแน่นนะครับ แล้วก็ที่เป็นไฮไลท์สำคัญตัวนี้คือหลังคาที่เป็นหลังคา panoramic sunroof นะครับ ตัวนี้เปิดได้ถึง 8 ระดับ ตามเรานึกเลยอยากปิดมากปิดน้อยเปิดอ้าแค่ไหนก็สามารถสั่งการได้จากสวิตช์บนหลังคานี่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ภายในก็ออปชั่นเยอะนะ จริงๆ แล้วก็ยังมีระบบที่เขาให้มาของตัวรถนะครับ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้ บอกตำแหน่งตัวรถได้นี่นะครับ บอกตำแหน่ง GPS ของตัวรถได้ด้วยนี่ออปชั่นเต็มจริงๆนะครับ สุดคันนี้สุดเลย เป็นไงบ้างครับ ดูภายนอกภายในกันไปแล้วนะสำหรับเจ้า MG คันนี้นะ ผมบอกได้เลยว่าหาตัวจับยากแน่นอน แล้วก็ราคาพิเศษขนาดนี้นะครับ ก็ถ้าสนใจนะครับเข้ามาทดลองขับกันดูได้ หรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ที่เบอร์ 0944426666 นะครับ ตัวนี้ สำหรับโชว์รูม 59 Auto Car Gallery ของเราเนี่ยอยู่บนถนนเกษตรนวมินทร์ครับ ใกล้ๆกับตลาดปัฐวิกรณ์เปิดกันทุกวันวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นนะครับ นัดหมายเข้ามาทดลองขับกันดู แล้วก็ฝากช่องทางการติดต่อไว้หน่อยหน้าเพจ Facebook ของเรานอกจากเบอร์ที่ให้ไว้นะครับ ก็จะมีหน้าเพจ Facebook 59 Auto Car Gallery นะครับ เข้ามาเยี่ยมชมเพจของเราได้ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ของเราครับ 59 Auto Channel ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ในช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดโอกาสต่อๆไป เพราะว่าผมจะพารถสวยๆ แบบนี้ราคาพิเศษพิเศษแบบนี้มาฝากเป็นประจำในช่อง YouTube ของเรานะครับ ก็สำหรับตัวนี้ผมฝากไว้ 1 คันนะสำหรับคลิปนี้นะ MG ZS 1.5X ปี 2019 รถสวยมือเดียว ราคาพลาดได้ไงกับ 485,000 บาท ผ่อนสบายๆ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง พลาดแล้วพลาดเลยพูดได้เลยนะ